ราคาทองเช้านี้ที่ดีดขึ้นมาก็ส่งผลให้ราคาทองบ้านเราตอนเช้าขยับปรับบวกขึ้นมาจากวันเสาร์นะคะ ประมาณ 50 บาทค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อ 23,550 ขายออก 23,650 รูปพรรณรับซื้อ 23,209 บาท ขายออก 24,050 บาทนะคะ แนวโน้มของทองคำอันนี้เดี๋ยวต้องไปพูดคุยกันหน่อยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อืม
เพราะว่าดูจากราคาทองแล้วสวิงเหลือเกินนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นลักษณะของการปรับตัวลดลง เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มาดูกันค่ะว่าแนวโน้มทองจะขึ้นหรือลงนะคะ พูดคุยทิศทางราคาทองคำกับประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์นะคะ อยู่ในสายกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ คุณณัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณโมไนยคุณธนวัน
ค่ะ ภาพรวมของราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะย่อตัวลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ สัปดาห์นี้แนวโน้มน่าจะขึ้นหรือว่าลงคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,640 เหรียญจนถึงระดับ 1,685 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ก็ให้ดูที่แนวรับที่สำคัญ 1,640 ก็ที่ระดับประมาณ 23,350 บาทนะคะ ส่วนแนวต้านด้านบน 1,685 เหรียญแนวต้านแรกก่อนนะคะ ที่ระดับประมาณ 23,950 นะคะ ถ้าสามารถผ่านไปได้ก็ให้ดูต้านเดิมที่สัปดาห์ที่แล้วทำไฮไว้ที่ระดับ 1,696 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ต้องบอกว่าสำหรับสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำก็ขึ้นไปทดสอบระดับ 1,696 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ถือว่ายังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะ แล้วก็มีแรงขายลงมา ถือว่าปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกานะคะ มีการขยายเพดานหนี้สหรัฐชั่วคราวออกไปนะคะ ออกไปถึงเดือนพฤษภาคม ตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้เงินทุนนะคะ มีการเข้าซื้อสินทรัพย์เสี่ยงของนักลงทุนทั่วโลกนะคะ แล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกก็เริ่มมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะ จะเห็นได้ชัดเจน แต่ว่าส่วน สินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ จะเห็นได้ว่านักลงทุนก็มีการลดถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยลง ซึ่งในระยะที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่าทองคำถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็จังหวะที่ ตลาดหุ้นมีการปรับตัวขึ้นนะคะ ทองคำก็ถูกกดดันแล้วก็ปรับตัวลงด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในช่วงระยะสั้นตรงนี้นะคะ ราคาทองคำในเช้าวันนี้เคลื่อนไหวที่ระดับประมาณ 1,660 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ก็อยากจะให้นักลงทุนดูติดตามก่อนว่าถ้าหากผ่านที่ระดับ 1,662 เหรียญขึ้นไปนะคะต้านถัดไปของวันนะคะ อยู่ที่ระดับ 1,670 เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นต้านแรก ถ้าราคาทองคำนะคะ สามารถไปประคองตัวเหนือที่ระดับ 1,670 ได้นะคะ ถือว่า
อืม
มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไป 1,680 1,696 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าก็ต้องดูที่ต้านแรก 1,670 ก่อนว่าจะสามารถไปยืนได้ไหม เพราะว่าหลังจากที่ราคาทองคำเริ่มมีการปรับตัวลงมาตั้งแต่วัน พฤหัสสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ถือว่าหลุดระดับ 1,670 เหรียญลงมานะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงมาต่อนะคะ ส่วนแนวรับของวันนะคะ วันนี้เราให้ที่ระดับ 1,655 เหรียญ แล้วก็ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์สำหรับแนวรับตรงนี้นะคะ ส่วนแนวต้าน 1,670 1,680 แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ติดตามของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็มีประกาศออกมาทุกวัน แล้วก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ รวมถึงวันพุธจะมีตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศ GDP ไตรมาส 4 ประมาณการครั้งแรกด้วยนะคะ รวมถึง FOMC นะคะจะประกาศมติการประชุม แล้วก็ประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ตรงนี้ก็จะต้องติดตามดูว่ามุมมองแนวโน้มสหรัฐจะเป็นอย่างไรต่อเนื่องนะคะสำหรับปีนี้สำหรับในการประชุมครั้งนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงอัตราดอกเบี้ยจริงๆแล้วก็น่าจะยังคงใน ระดับต่ำอยู่นะคะ แต่ว่ารวมถึงวันศุกร์นะคะ จะมียอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปกติแล้วก็จะถือว่าส่งผลต่อราคาทองคำค่อนข้างมากทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้แนะนำนักลงทุนยังซื้อขายในกรอบนะคะ เพราะว่าแนวโน้มเนี่ยถ้าเกิดราคาทองคำยังไม่กลับไปยืนระดับ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะ ก็ยังถือว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงมาที่บริเวณแนวรับได้ค่ะ
ครับตรุษจีนนี่ก็สัปดาห์หน้าจะมาถึงแล้วเริ่มมีผลน้อยลงไปเทียบกับเศรษฐกิจโลกหรือเปล่าคุณณัฐธีฮะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านจีนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะ แต่ว่า demand ทางตลาด physical ก็ยังไม่ได้มากนักนะคะ ถึงแม้ก่อนหน้านี้ตัวเลขเศรษฐกิจจีนก็ดูจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็จะมี demand เข้ามาส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่างที่พูดกันนะคะว่าทางอินเดียก็มีการปรับเพิ่มภาษีนะเพราะฉะนั้น demand จากทางอินเดียก็ลดลงนะคะ เพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นโดยรวมนะคะ demand ของตลาดโลกก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักในตลาด physical นะคะ แต่ว่าในจังหวะที่ราคาทองคำปรับตัวลงแรงๆนะคะ ก็ยังมีแรงเข้ามาซื้อทองคำอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้ามามากพอที่จะผลักดันให้ราคาทองคำกลับไปยืนเหนือระดับ 1,700 เหรียญค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็ชัดเจนนะคะว่าแนวโน้มราคาทองคำกรอบยังคงไซด์เวย์อยู่แล้วก็ยังไม่มีปัจจัยอะไรที่จะดันให้ราคาทองคำกลับขึ้นไปยืนอยู่ในระดับ
ค่ะ
1,700 เหรียญได้ในรอบสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนเล่นตามกรอบกันไปก่อนนะคะโดยแนวรับให้ไว้ที่ 1,640 เหรียญหรือประมาณ 23,350 บาทส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ 1,685 เหรียญนะคะหรือประมาณ 23,950 บาทถ้าหากว่าเบรก 1685 ขึ้นไปได้แนวต้านจะพยายามไปทำที่ไฮเดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว 1,696 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าหากว่าเบรกได้จริงๆโอกาส
อืม
1,700 นั้นมีสูงแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะของการย่อก็เป็นจังหวะดีในการทยอยซื้อสะสมทองคำแต่ก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆรับก็ได้เพราะว่าแนวโน้มทองน่าจะลงอีกนะคะ
แต่ก่อนนี้เรามักจะมีความเชื่อกันนะครับว่าเวลาเข้าสู่ช่วงเทศกาลฤดูกาลสำคัญตรุษจีนของประเทศจีนก็ดีหรือว่าเทศกาลการแต่งงานของอินเดียก็ดีเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
demand กับ supply จริงๆราคาทองน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ปรากฏว่าระยะหลังมานี้ครับเศรษฐกิจโลกจะเป็นของสหรัฐจะเป็นของยุโรปซึ่งส่งผลต่อค่าเงินแล้วก็มีผลต่อเรื่องของการลงทุนทองคำกลับเป็นปัจจัยซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า demand กับ supply จริงๆซะอีกนะฮะ
ค่ะนอกจากนี้ไทยอินเดียก็มีการจัดเก็บภาษีเพิ่มเติมสำหรับคนที่นำเข้าทองคำด้วยก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในรอบปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่าคุณโมนายเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามข่าวอื่นๆกันต่อค่ะ
อืม ครับ